สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ตัวนี้เป็นต้นพันธุ์ไผ่ดำข้อขาวนะคะ วันนี้มาถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ชมกัน ปีนี้แทงหน่อ ออกมาค่อนข้างเยอะค่ะ ได้ลำแม่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ สังเกตว่าจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีแกมสีเขียว เนื่องจากว่าอายุของเขายังไม่เยอะค่ะ ชุดที่เห็นเป็นสีดำแกมเขียวนะคะ ก็คือชุดหน่อใหม่ของปีนี้เลยค่ะ เยอะเลยนะคะ เริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำค่ะ สังเกตข้อนะคะ เริ่มเห็นสีขาวชัดเจนค่ะ ไผ่ดำข้อขาวนะคะ เป็นไผ่มงคล ไผ่ปลูกประดับสวยงามค่ะ เอกลักษณ์ของเขาก็คือลำต้นที่เป็นสีดำนะคะ ตัดสลับกับข้อตาที่เป็นสีขาว ตัวนี้ยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะแทงหน่อออกมาก่อนเพื่อนเลยนะคะ ก็จะสังเกตเห็นเป็นสีดำ เริ่มจะมีสีเขียวน้อยแล้วนะคะ จะเห็นเป็นข้อตาสีขาวที่ชัดเจนค่ะ ตัดสลับกับสีดำแบบนี้เลยนะคะ สวยค่ะสำหรับที่พี่ๆที่สนใจนะคะ ต้นพันธุ์ไผ่ดำข้อขาว ตอนนี้ของทางสวนก็มีเป็นแบบเง่าชำนะคะ แล้วก็เป็นแบบกิ่งตอน สวยเลยค่ะ เดี๋ยวจะแวะเวียนมาถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำเรื่อยๆ ถ้าเขาดำสนิททุกต้นแล้วนะคะ ก็จะเห็นเป็นดำตัดลายสีขาวได้ชัดเจนกว่านี้ค่ะ จะสวยกว่านี้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์ค่ะ ไผ่ดำข้อขาว สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ